ค่ะ กะ กราบสวัสดีค่ะ กะยินดีต้อนรับพ่อแม่พี่น้องเข้าสู่ทางช่องแตงโมพารวยเนาะค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็เป็นวันที่ สิบเอ็ดค่ะก็เป็นวันที่สิบเอ็ด เดือนมกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะค่ะเนาะค่ะ แตงโมพารวยก็สิ ได้นำคลิปของเสี่ยจวนค่ะ มาให้พี่ให้น้องรับชมรับฟังเนาะค่ะเนาะค่ะ ก็จะลืมนะคะเสี่ยจวนเพิ่นฝันดีค่ะ สายวิ่ง สายลูดก็จังมาติดตามคลิปของเสี่ยจวนเนาะค่ะเนาะค่ะเพราะว่าเสี่ยจวนเพิ่นฝันดีค่ะ แตงโมพารวยกับย่านพี่ย่านน้องลืมก็ได้นำคลิปของเสี่ยจวนมาให้พี่ให้น้องฟังเนาะค่ะเนาะค่ะก็จังได้ก็ไปติดตามรับชมรับฟังคลิปของเสี่ยจวนเลยเนาะค่ะเนาะค่ะ
เพราะว่าผมอยากให้คนถือเหลือเกินนะครับ
อืม
ว่าแพงจักเม็ดอยากให้ได้คนถือนำ
ครับ
อยากได้คนบ่ซื้อนำจังซี่นะ อยากหวังว่าปีนี้ อยาก เอฟ ซี ให้ เอฟ ซี รวยทุกคนล่ะครับ
อืม
ต้องรวย เท่านั้น
อ่า
ต้องมีเงินเท่านั้น ไปใส่ไม่ได้ได้อยู่ได้กินกินเนาะ
ครับผม
ใส่แต่เงินในคนเฮาซะอันนั้นบ่ล่ะ
ค่ะ กินไปซะย้อนหลังบ่คะเจีย
แม่นกินให้ก็ได้
<laughs>
กินแปะซะย้อนหลังก็ได้
ครับ
เออ
เออ
นึกว่าศูนย์จะมาเออ
อืม
อืม
เพราะว่าปู่ก็มีแต่ศูนย์
อืม
แม่นบ่
เออจับฉลากก็มีแต่ศูนย์
อ้าวมันบ่คือติหั่นน่ะ
เออ
กินมะพร้าวกินทีละสองหน่วย
<laughs>
โอ้แล้วจะอยู่กับเสียจวนเอง
เออเข้ากันกับปูเล็บบัตร
แม่นบ่อันนี้ก็บ่ได้อันนี้คือ
ครับผม ครับผม
อ่าพิจารณาดูนะคะเป็นแนวทาง
อืม
พิจารณาเบิ่งผู้เพิ่นมักเนาะ
ค่ะ
ครับผม
ผู้มักก็จับใบรถเห็นลอตเตอรี่ก็จับไป
แต่ว่าเสียจวนหยิบมาแล้ว
อืม
ครับ
หยิบแล้วใบหนึงให้
อืมแอดเห็นหยิบมาแล้วหยิบมาแล้ว
เอ่อ เก้าศูนย์สองของผมน่ะ
ครับผม
อืม
แปด ห้าสี่เก้าศูนย์สอง
อืม
ครับ
อ่า
ว้าคือเป็นแต่สร้างเด้อ
อืม
ได้หกล้านหนึง
<laughs>
เอ้แบ่งกับ
เออ
คนละครึ่งโครงการเนาะ
ครับผม
อืม
ครับว่าไว้แล้วก็ต้องให้แล้วครับ
ครับ
ค่ะ
เออลอตเตอรี่ก็บ่จำเป็นต้องซื้อหลายดอกซื้อตัวมันถือโลด
ครับ
เออบ่ต้องซื้อตัวหลาย
<laughs> อืม
บ่ต้องว่านครับ
อืม
ผู้มีเงินหน่อยก็ซื้อตามหน่อยครับ ไอ้มันเป็นทุนก่อน
ครับผม
เออว่าน่าจะทุ่มจังซี่
อืม
สิบ่ให้เพิ่นถูกเลยปีนี้ผมจะถือมันเลย
สาธุค่ะ
อืม
เออนับไปเลยครับแต่เนี้
อืม
อ่า
นับไปแล้ววันที่สิบเจ็ดเนี่ยงวดแรกของผมนะครับ
ค่ะแม่นแม่นเนาะเสียเนาะ
งวดแรก ผมมาเลือก
เอองวดแรกว่า จนฮอดวันที่พุ่นละจนฮอดปีใหม่เนาะปีใหม่ปีหน้าเนาะ ไล่เบิ่งอยู่จักงวด
อืม
ผมจะบอกถึงจักงวดจังซี่นะครับ
ครับผม
คือจะบอกถึงหมดเลยบอก
<laughs> อืม
เจะมือสิบ่ขี้แตกดีครับ อยู่คู่งวดหลายก็ได้
<laughs> อืม
ครับ
หลาย เอฟ ซี ลองพิจารณาเบิ่ง
ค่ะ
ครับผมเนาะ
ถ้าชอบก็ก็ตามได้อย่างนี้นะครับ
ครับ
ค่ะ
คือผมเนี่ยฝันได้ นกสองตัวตายตัวหนึ่งนะครับ
ครับ
อืม
ผมตีว่าเลขบนมันจะมีหนึ่งกับศูนย์ผมจะวิ่งหนึ่งกับศูนย์
ครับผม
แต่ว่าตายชัดเจนเพราะว่าศูนย์หลายคนหนึ่งนะครับ
อืม
ผมจะเน้นทั้งศูนย์หลายกว่า
ครับ
แต่ว่าล่างในเรียนสองเลย
อืม
อืมค่ะ
สองตัวเดียว
ครับผม
อืม
ไม่ต้องกลับเลย
โอ
ครับผม โอ้
้
สองห้าเรียนไหนสองห้าสองหกสองแปดเท่านั้น
ครับผม
ครับบ่หลายตัวเนาะครับเนาะ
ครับ
ว่าหลายซื้อแล้วก็ทารับกันได้เลยว่า
ครับผม <chuckles>
อืม
<laughs>
<laughs> เอออยากให้ เอฟ ซี วัดนั้นถือเหมือนกันละเพราะว่ามันก็ไปวัดปู่ที่ท่องเพิ่นก็ไปเปิดเนตรที่หันเนาะ
อ่า
เออครับ
ค่ะ
ครับผม
ผม
เออว่าเรื่องฝันดีมื้อนั้น
โอ
โอ
มาจากนั้น
ใช่ใช่ใช่โอ้
้
เอาวัดเปิดเนต้รหูแกกตาใสแล้วว่า
ครับผม
อืม
อืม
ว่าตามผมตึงเลยว่าจังไง
อืม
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 ก็ฝัน
โอ
โอ้
้
ต่ำตึ้งเลย
เฮ้ยเอานกไข่นกสีทองมา
โอ้
เอ
<laughs>
อ
มาให้หัวผึ่งเลยค่ะ
โอ้ เอ
เออ
โอ
อ
อือฮึ
อื้ม
<laughs> นี่ละมันเป็นนกสีทองคือคือภาษากระจายมาบอกผมก็ไม่ใช่มันสี
โอ
อ่าสีทองคือกัน
ทองกันบ่
้
เออ
โอ
อืม
นี่แหละไม่พูดเอาเขามาให้ผม
้
ครับ
นกสองตัวเนาะ
ครับผม
ผมว่าต้องถูกแล้ว มิฉะนั้นก็ต้องควรพลาดมัน
อืมต่ำ
ครับ
อืม
ตึ้งแล้ว
ผม
ตามแล้วตามแล้ว
โอ
<laughs>
้
ไม่ใช่บอกให้ยังไงครับว่า
อ่า
เออ
<chuckles>
จะหน่อยบ่
ค่ะ
เออ
ได้ค่ะตามสบายค่ะ
เราเอายังไง
เออ
ค่ะเอาสัก
ได้ด้วยเอ
เออ
หน่อยอะไร
ฟซี ห้าคนว่าเข้าใจ
ค่ะ
อ่าหากอื่นเพิ่นบ่เข้าใจ
เนาะ เมียนเขาต้องว่าให้ชัดเจนครับ
อืม ครับ
ผมคนเปิดเผยนะครับ
เออ
เอฟ ซี ภาคเหนือภาคใต้
อืม
ภาคกลางนะครับ
อืม
คือผมฝันแล้วฝันว่า
ค่ะ
มีคนเอานกให้นะครับนกสองตัว
อืม
มีคนเอานก
คน คนแก่ผู้หญิงครับ เอานกให้สองตัวใส่กล่อง
อืม
อืม
นมวัวแดงนกสีทอง
โอ
อืม
้
เออ เออผมว่าเออใส่ท้ายรถมาใส่ข้างหลังรถมานะครับ
อืม
กว่าจะถึงบ้านเขาเปิดดูนกตายตัวหนึ่งเนี่ย
อืม
<laughs>
เป่ายังไงมันก็ไม่ตื่นนะครับ
เออปั๊มปานใดก็บ่ลุก
บอ
ปั๊มซอยหายใจปานใดก็บ่ได้เด้อพี่น้อง
เออนี่แหละผมจะคิดว่าเลข
ตาย
มันต้องมีหนึ่งนะครับเพราะ
ค่ะ
นกผมตีเป็นหนึ่งนะครับ
อืม
ครับ
เออมันตายไปอีกตัวหนึ่งเป็นศูนย์เนาะ
ครับ
ผมเลยตีว่า ศูนย์ กับหนึ่งจะมาบน
อืม
เขาไม่วิ่งศูนย์วิ่งหนึ่งเลยบนนะครับ
อืม
ครับผม
วิ่งแล้วก็คอยรับตังค์ได้เลยอย่างนี้ครับ
ครับผม
อืม
สายวิ่งอย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ
สายวิ่ง
เออ
ถามมาหลายอยู่
เออแล้วก็เอ่อล่างนะผมวิ่งให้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 วิ่งสองครับ
ครับ
สองตัวเดียวครับ ถ้าใครอยากได้เยอะก็ ผมมีเพิ่มเติมให้คือสองห้า
อืม
ครับผม
สองห้านะครับเนาะ
สองหกสองแปด
โอ
อืม
เอ้อถ้าใครไม่ชอบวิ่งก็เอาแค่สามตัว
ครับ
อ่าเอาตัวเป็นคู่ไปเลย
ซื้อแล้ว ก็รอรับตังค์ได้เลยอย่างนี้นะครับ
ครับผม
อยากให้ถูกทุกคนนะครับ เอฟซี
อ่า
อืม
วันนี้คิดว่าไม่พลาดนะครับ
ครับ
อ่า
อืม
ฝันดีแล้วจึงมาบอกอืม
ฝันดีแล้วนะคะ
อืม
ถ้าใครยังไม่ดูคลิปนี้ก็บอกกันนะครับต้องดู
อา
ครับ
ต้องดู
ต้องดูไว้นะเผื่อ
ดู
เลขออกมาเผื่อมันออกของผม
เออ กดแชร์ไว้ให้เพื่อน
เออคุณจะไม่ได้นะผิดหวังนะแต่ว่าผมไม่บอก
ๆดู <laughs> เออ อืม
ต้องดูบ่อยๆเดี๋ยว
เออ
ต้องดูบ่อยๆเออ
จะรู้เออ
ต้องดูบ่อยๆ
เออ
คันเลื่อนผ่านก็บ่ได้เออรู้จัก
เออ เออต้องดูนะครับเพราะต้องได้ดูอยู่แล้วแหละเพราะว่าเราอยากถูกเลขเนาะ
เออ เออ เออ
อ่า
อืมคนเฮามันก็หวังแต่เลขแต่เบอร์เนาะพี่น้องเนาะเบาซะมองแล้วซะ
ครับ ครับผม
อืม
เหตุงานก็บ่ได้อีหยังแม่นบ่
อืม
แค่อยู่แค่กิน
ครับ
ครับผม
อืม
คนเฮาก็เลยหวังแต่แต่อันนี้ล่ะ
ครับ
โชค
หวังเออลอตเตอรี่จังซี่นะ
หวังโชคลาภลอย
หวังโชคลาภร้อย
อืม
ครับ
มันบ่มีความหวังอะดิ
อืม
อืม
อันอื่นว่าสิได้ครับ
ครับ
ครับผม
อาจจะไปขายหน้าเขาบ่มีหน้าขายคือเขาก็ว่า
<laughs>
ก็เออซื้อลอตเตอรี่ไว้หามันถูกแม่น
เออ
แม่น
บ่ล่ะ
อะไรรางวัลใหญ่
ครับผม
อะไรแล้วมันใหญ่ก็เท่ากับหวังโชคตัวนี้แหละครับที่ผมมาบอกผมก็อยากให้เพิ่นได้โชคได้ลาภนำผม
อ่า ค่ะ
อืม
คือวันนี้ผมจะจัดให้เป็นอัลบั้มชุดพิเศษต้อนรับปีใหม่เลยครับปีมัดปีเลย
อืม ค่ะ แม่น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 
ครับ
ให้ถูกแน่นอนครับ
ค่ะ
ครับผม
บทวิ่งศูนย์กับหนึ่งหนักทั้งศูนย์นะครับ
ครับผม
อืม
อืม
หนักศูนย์เนาะครับเนาะบน
อืมหนักศูนย์แต่อยากให้ซื้อนะถ้าซื้อสามตัวเก้าศูนย์สองก็จบเลย
อืม
สามตัวคือเก้าศูนย์สองนะครับเนาะ
เงินศูนย์สองล่ะครับ
อืม
ครับผม
บน
อืม
ล่างกระทือแล้วดิ
ครับผม
อา
ล่างมันกระถึงมาแล้วมันก็ยังจะบน
ครับผม
ว่าต้องให้มันถูกเหมือนกัน
<laughs>
อืม
อ่าขอโทษล่วงหน้าที่จะถูกบนถึงล่างอีกล่างว่า
ครับผม
ครับผม
วิ่งกันจีเข้าครับได้หมดทั้งอย่าง
ค่ะ
อืม
เลยไอ เอฟ ซี ลองเอาไปพิจารณาบนเนาะว่าให้เนาะ
ครับผมครับผม
ครับผม
ค่ะ
เออผมฝันอีกผมก็อีกมาบอกอีก
อืม
แต่เลขผมไม่เคยเปลี่ยนแปลงนะครับผมให้ใจตัวนั้น
ครับ
ครับ
อืม
ผมมีถือว่าหอดมือเปลี่ยนใหม่ก่อนบ่แม่นครับ
เออ
อืม
ซื้อไปเลยของผมซื้อได้ซื้อเลย
ครับ
อ่า
ครับ
ผม
ลงทุนได้เลย
เลยเลยเลยครับไม่ต้องรอ
<laughs>
แต่คนขายก็ซื้อเลยอย่างนี้นะเพราะว่าของผมมันมันมันถูกอยู่แล้วมันมัน
ครับผม
ค่ะ
บ่มีกลับหลังอีก
ครับ
เออซื้อไว้ไม่ได้ว่าซื้อสะสมไว้เท่านั้น
ครับ
ครับผมอืม
อาจจะได้หลายก็ซื้อสะสมขึ้นไว้
อาสะสมขึ้นเออ
ครับ
เออเออผู้ซื้อไว้หลายๆก็จะถือหลายละ
ครับ
อืม
วันนี้ถูกแน่นอน
อืม
ฝันทุกอย่างเนาะฝันดีคิดไปทุกอย่างเลยจะต้องมีศูนย์เหรอผมว่า
ตรงนี้ศูนย์
ว่ามันก็ว่ามันเหยียบถือเลย
ครับ
อืม
ศูนย์หกแปดวันนี้ว่าแปดอีกอยู่
<laughs>
เนาะ
ค่ะ
โอ้นายอะไร
เออ
แปดศูนย์หกกับว่าแปดศูนย์หกแล้วนะ
<laughs>
เออ
อืม
ว่าได้น้ำแดงแต่ได้บินมาดิแม่แล้วขาดทุน
ค่ะ
ครับผม
อ่ะ
ผมก็ถืออยู่แต่มันบ่ได้หลาย
ค่ะได้ค่ะอ่ะสำหรับถ่ายคลิปแอดเห็นทีเด็ดมาเฮงใส่
ครับ
เออ
ย่านใดออกย่านนั้นเสียแข้งมากนะทางขวามือคือว่าว่าให้พี่น้องผิดหวัง
เอาไม่ใช่ ไม่ใช่
อ้าวครับอ้าว
มันไม่เอา
หนึ่งเก้าห้าสามนะคะมือนี้เสียจวนใส่มาแล้ว
เสียจวน
เอาว่าได้เบิ้งเลยดิ
อ่า
อา
ใส่ตัวไหนออกตัวนั้น ครับ
งวดที่แล้ว
อืม
บ่ได้เบิ่งเลย
กับไปอยู่วัดปูเทท่องอาจารย์ยิ้ม
ครับผมได้ครับครับผม
อันนี้ก็เป็นเป็นเสือนะครับเจ้า
ครับ
อันนี้เป็นเสื้อ อันนี้พิเศษเฉยๆ
อ่า
พิเศษนะครับเด้อ
แอดจัดให้เพื่ออยู่หลัง เอฟ ซี อยากเมืองอยากซองอยากซองเสีย
อืม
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 ขออนุญาตนะครับเด้อเสีย
ขออนุญาต
เออเอามามามา
เออ อันนี้ก็สำคัญที่
อืม
เอาอย่างอีกเลย
เกียรติครับนี่นี่สำคัญนี่ครับนี่เบิ่งดีๆนะครับเด้อเก้า
อืม
เออ
ศูนย์สองนี่ครับ
อาจารย์เยี่ยม
เอามีอีกเลย
เออมันศูนย์เก้าไหมครับนี่ไหม
มาก
เออ
เอาขออนุญาต
เออ
เออ
ส่องหน่อยนะคะอ่า
ครับผม
เออ
ค่ะเสีย โอเคค่ะ
ครับผม
เออก็ยังว่าละกู
อ๋อ
ครับ
เอ้ยให้ เอฟ ซี ของผมถือทุกคนนะครับเด้อ
ครับ
เออเพิ่นเพิ่นรับเพิ่นด้วยผมบ่หวังหยังจาก เอฟ ซี สักอย่างนะครับผม
ครับผม
ค่ะ
เออจะทำบุญก็ เออทำบุญก็แม่คู่เลย
อ่
ครับผม
เออ เอฟ ซี เพิ่นเอาไปสร้างอยู่แล้วจังซี่นะครับ
อืม เสียจวนเพื่อนกับสร้างน้ำกันนี่แหละ
า
เออสร้างน้ำกัน
ค่ะช่วยกันนะคะ
อืม
เออก็อยู่น้ำกันนี่แหละ
ครับผม
เออ เออผมบอกถือกะเอามาทำบุญที่พี่ก็ได้เราก็จะทำยังไงนะครับ
ครับผม อืม
นาย เอฟ ซี รับรองด้วยนะครับสุขภาพแข็งแรงทุกคน
ค่ะ
ครับผม
อย่าเก็บอย่าจนนะครับตลอดปีหกห้า
ครับ
คิดสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาเนาะหมายเนาะ
ครับผม
ค่ะ
รับรองด้วยทุกคนนะครับสวัสดีครับสวัสดี
คร
ค่ะขอบคุณ
ครับสวัสดีครั
ั
ค่
บสวัสดีครับ
บขอบคุณครับเสี่ยจวนขอบคุณครับ
ะสวัสดีค่ะนะคะเนาะ
ขอบคุณสำหรับแนวทางนะครับเด้อเอา
เสียจวน
อย่าลืม
ค่ะก็สำหรับคลิปของเสี่ยจวนก็ได้จบลงแล้วค่ะ แตงโมก็ขอขอบคุญขอบคุณนะคะเนาะพ่อแม่พี่น้องที่เขามารับชมรับฟังค่ะ ก็ ขอให้พ่อแม่พี่น้องโชคๆมั่นๆร่ำๆรวยๆ ในวันที่สิบเจ็ดมกราเนาะค่ะเนาะค่ะก็สำหรับคลิปนี้แตงโมพารวยก็สิขอกราบสวัสดีค่ะ